สมเด็จพระเจ้าทองลัน ยุวกษัตริย์ ผู้อาภัพแห่งกรุงศรีอยุธยา เงาสลัวในหน้าประวัติศาสตร์ และชีวิตในฐานะราชโอรส สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาที่เราจะมาขุดคุยเรื่องราวที่ซ่อนอยู่ในเงามืดของประวัติศาสตร์ไทย วันนี้เราจะพาไปรู้จักกับพระนามที่หลายคนอาจไม่คุ้นเคยนัก พระนามที่ปรากฏขึ้นเพียงชั่วพริบตา แต่ทิ้งร่องรอยแห่งความรุนแรงทางการเมืองไว้ได้อย่างลึกซึ้ง นั่นก็คือสมเด็จพระเจ้าทองลัน หรือที่บางหลักฐานเรียกพระองค์ว่า สมเด็จพระเจ้าทองจันทร์ เงาสลัวในหน้าประวัติศาสตร์ เจ็ดวันบนบัลลังก์ พระองค์ทรงเป็นพระมหากษัตริย์รัชกาลที่สี่แห่งอาณาจักรอยุธยา ถ้าพูดตามลำดับก็คือรัชกาลที่สี่ แต่เชื่อไหมคะ พระองค์ทรงครองราชย์เพียงแค่ เจ็ด วันเท่านั้น ใช่ค่ะ คุณฟังไม่ผิด เจ็ด วัน ในปีพศหนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเอ็ด หรือคศหนึ่งพันสามร้อยแปดสิบแปด การครองราชย์ที่สั้นขนาดนี้ทำให้พระองค์ทรงเป็นสัญลักษณ์ของความผันผวนทางการเมือง และการช่วงชิงอำนาจที่ดุเดือดในช่วงก่อตั้งกรุงศรีอยุธยาเลยทีเดียว ลองจินตนาการดูนะคะ เด็กหนุ่มคนหนึ่งที่เพิ่งได้รับมอบหมายให้แบกรับบัลลังก์ที่หนักอึ้ง แต่กลับมีเวลาทำความคุ้นเคยกับมันแค่เจ็ดวันเท่านั้น เรื่องราวของพระเจ้าทองลันจึงไม่ใช่แค่บันทึกสั้นๆในพงศาวดาร แต่คือโศกนาฏกรรมแห่งราชบัลลังก์ที่เราจะมาคลี่คลายบริบทเบื้องหลังกันในวันนี้ ชีวิตในฐานะราชโอรส ภายใต้ร่มเงาของนักรบผู้ยิ่งใหญ่ เรามาทำความเข้าใจพื้นเพของพระองค์กันก่อนค่ะ สมเด็จพระเจ้าทองลันทรงเป็นพระราชโอรสในกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ คือสมเด็จพระบรมราชาธิราชที่หนึ่ง หรือที่คนรู้จักกันในนามขุนหลวงพะงั่ว พระองค์ทรงเป็นประถมกษัตริย์ของราชวงศ์สุพรรณภูมิ ซึ่งเป็นราชวงศ์ที่เข้มแข็ง และขึ้นมามีอำนาจอย่างมั่นคงในอยุธยาในช่วงนั้น พระเจ้าทองลันน่าจะประสูติประมาณปีพศหนึ่งพันเก้าร้อยสิบเจ็ด นั่นแปลว่าเมื่อพระองค์ขึ้นครองราชย์ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเอ็ด ก็จะมีพระชนมายุเพียง สิบสี่ พรรษาเท่านั้น บางหลักฐานบอก สิบห้า หรือ สิบเจ็ด พรรษา แต่นับว่ายังเป็นยุวกษัตริย์อยู่ดี ชีวิตในวัยเด็กของเจ้าทองลันเติบโตขึ้นมาในสภาพแวดล้อมที่เต็มไปด้วยการขยายอำนาจของพระราชบิดา คือขุนหลวงพะงั่ว ทรงเป็นกษัตริย์นักรบตัวจริงเสียงจริง ทรงทำสงครามเพื่อรวมอำนาจและขยายอาณาเขตอย่างกว้างขวาง โดยเฉพาะการทำศึกกับอาณาจักรสุโขทัย หรือที่เรียกว่าเมืองฝ่ายเหนือ เจ้าทองลันจึงทรงเติบโตมาในราชสำนักที่เน้นความเข้มแข็งทางการทหาร และเสถียรภาพทางการเมืองที่ได้มาจากอำนาจเด็ดขาดของราชวงศ์สุพรรณภูมิ การที่พระองค์เป็นพระราชโอรสของกษัตริย์นักรบผู้ทรงอำนาจที่สุดในยุคนั้น จึงทำให้พระองค์ได้รับความชอบธรรมในการสืบราชสมบัติทันทีที่พระบิดาสวรรคต แต่นั่นก็คือเหรียญสองด้านค่ะ เพราะความเป็นทายาทผู้มีสิทธิ์อันชอบธรรมนี่แหละ ที่ทำให้พระองค์ต้องกลายเป็นเป้าหมายที่สำคัญที่สุดในการชิงอำนาจทางการเมืองในเวลาต่อมา บริบทการเมือง สองตระกูล สองอำนาจที่รอวันปะทุ หัวใจสำคัญที่อธิบายชะตากรรมของสมเด็จพระเจ้าทองลัน คือความขัดแย้งเชิงอำนาจที่ฝังลึกอยู่ตั้งแต่เริ่มสร้างกรุงศรีอยุธยา นั่นก็คือ การช่วงชิงอำนาจระหว่างสองตระกูลหลัก นั่นก็คือ ราชวงศ์อู่ทอง มีประถมกษัตริย์ คือสมเด็จพระรามาธิบดีที่หนึ่ง พระเจ้าอู่ทองสถาปนากรุงศรีอยุธยา และราชวงศ์สุพรรณภูมิ มีประถมกษัตริย์ที่ครองอยุธยาคือสมเด็จพระบรมราชาธิราชที่หนึ่ง ขุนหลวงพะงั่ว การสลับกันขึ้นครองราชย์ของกษัตริย์จากสองราชวงศ์นี้เป็นลักษณะเด่นของประวัติศาสตร์อยุธยาในช่วงต้น นั่นก็คือการเมืองแบบสองอำนาจหรือที่เรียกว่า Dual Monarchy ที่ผลัดกันขึ้นลงตามความเข้มแข็งของแต่ละสาย ย้อนไปก่อนหน้านั้น เดิมทีพระเจ้าอู่ทอง ราชวงศ์อู่ทองครองราชย์ ต่อมาสมเด็จพระราเมศวร ซึ่งเป็นโอรสของพระเจ้าอู่ทองก็ขึ้นครองราชย์ แต่แล้วพระราเมศวรก็ถวายราชสมบัติให้กับพระมาตุลาคือ สมเด็จพระบรมราชาธิราชที่หนึ่งจากราชวงศ์สุพรรณภูมิ แล้วพระราเมศวรก็ต้องย้ายไปครองเมืองลพบุรี จากนั้นขุนหลวงพะงั่วก็ครองราชย์อย่างยาวนานและมั่นคงถึง สิบแปด ปี ในปีพศหนึ่งพันเก้าร้อยสิบเจ็ด ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบแปด นักวิชาการส่วนใหญ่มองว่าการที่พระราเมศวรยอมสละราชสมบัติให้ขุนหลวงพะงั่ว ไม่น่าจะใช่การถวายด้วยความสมัครใจ แต่เป็นการถูกบีบทางการเมืองอย่างรุนแรง เพราะอำนาจทางการทหารของสุพรรณภูมิมันแข็งแกร่งเกินกว่าจะต้านทานได้ไหว ดังนั้นเมื่อขุนหลวงพะงั่วสวรรคตในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเอ็ด การขึ้นครองราชย์ของยุวกษัตริย์เจ้าทองลัน จึงเป็นการสืบทอดอำนาจที่ต่อเนื่องของราชวงศ์สุพรรณภูมิ แต่ในสายตาของสมเด็จพระราเมศวรที่อดีตเป็นกษัตริย์ที่ต้องถูกลดบทบาทไปอยู่ลพบุรี นี่คือโอกาสทองในการทวงคืนอำนาจทั้งหมดกลับคืนสู่ราชวงศ์อู่ทองเดิม เข้ามาถึงโศกนาฏกรรม เจ็ด วัน และจุดกำเนิดวงจรอำนาจ เราเดินทางมาถึงช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อที่สำคัญที่สุดในเรื่องนี้แล้วค่ะ คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วและเด็ดขาดในช่วงเวลาสั้นๆเพียง เจ็ด วันเท่านั้น การขึ้นครองราชย์ที่สั้นที่สุด เมื่อสมเด็จพระบรมราชาธิราชที่หนึ่ง ขุนหลวงพะงั่วสวรรคต อำนาจก็ตกทอดตามหลักการสืบสันติวงศ์ไปยังพระราชโอรสคือเจ้าทองลัน ซึ่งมีพระชนมายุเพียง สิบสี่ พรรษา พระองค์จึงขึ้นครองราชย์เป็นสมเด็จพระเจ้าทองลัน เป็นพระมหากษัตริย์รัชกาลที่ สี่ แห่งกรุงศรีอยุธยา การสถาปนายุวกษัตริย์ทองลันเป็นการยืนยันความชอบธรรมในการปกครองของราชวงศ์สุพรรณภูมิ แต่การที่พระองค์ทรงเยาว์วัยนี่แหละค่ะ ที่สร้างช่องโหว่ขนาดใหญ่ให้กับราชบัลลังก์ คือ ขาดประสบการณ์ พระชนมายุ สิบสี่ พรรษาหมายถึงการขาดประสบการณ์ในการปกครองและบัญชาการทัพ ขาดฐานอำนาจส่วนตัว ทรงยังไม่มีเวลาพอที่จะสร้างฐานสนับสนุนส่วนตัวในหมู่ขุนนาง ทหาร หรือผู้ครองเมืองชั้นรอง ซึ่งหลายกลุ่มอาจยังภักดีต่อราชวงศ์อู่ทอง หรืออาจมองหาผู้นำที่เข้มแข็งกว่ามานำทัพ และแน่นอนค่ะ คนที่รอคอยช่วงเวลานี้อยู่แล้วก็คือ สมเด็จพระราเมศวรที่ลพบุรี
โศกนาฏกรรมแห่งราชบัลลังก์ เจ็ดวันที่วัดโคกพระยา เหตุการณ์พลิกผันเกิดขึ้นอย่างสายฟ้าแลบ ทันทีที่พระเจ้าทองลันขึ้นครองราชย์ได้ การครองราชย์เจ็ดวัน สมเด็จพระเจ้าทองลันได้ครองราชสมบัติแห่งกรุงศรีอยุธยาเป็นเวลาเพียงเจ็ดวัน การยึดอำนาจของพระราเมศวร ซึ่งเป็นอดีตกษัตริย์และผู้นำของราชวงศ์อู่ทอง ได้ยกทัพเสด็จลงมาจากลพบุรีอย่างรวดเร็ว การเข้ายึดกรุงศรีอยุธยา กองทัพของพระราเมศวรสามารถเข้ายึดกรุงศรีอยุธยาได้สำเร็จอย่างง่ายดาย เนื่องจากสถานการณ์ในเมืองยังไม่ลงตัว ขุนนางยังแบ่งฝักแบ่งฝ่าย และยุวกษัตริย์ก็ยังไม่มีฐานอำนาจที่เข้มแข็งพอจะรวบรวมกำลังต่อต้านได้ เมื่อยึดกรุงศรีอยุธยาได้แล้ว สิ่งที่เกิดขึ้นต่อไปคือความเด็ดขาดที่สะเทือนขวัญที่สุดในประวัติศาสตร์การเมืองอยุธยาค่ะ สมเด็จพระราเมศวรมีพระบรมราชโองการให้สำเร็จโทษ สมเด็จพระเจ้าทองลัน การสำเร็จโทษเชื้อพระวงศ์ในสมัยอยุธยา มักทำด้วยวิธีที่เรียกว่า ทุบด้วยท่อนจันทน์ณสถานที่ที่เรียกว่า วัดโคกพระยา การใช้ท่อนจันทน์ถูกมองว่าเป็นวิธีการที่ไม่ทำให้พระโลหิตของกษัตริย์ต้องหลั่งสู่พื้นดิน อันเป็นความเชื่อที่เกี่ยวข้องกับความศักดิ์สิทธิ์ของกษัตริย์และแผ่นดิน วัดโคกพระยาจึงไม่ได้เป็นเพียงสถานที่ประหาร แต่กลายเป็นสัญลักษณ์ที่แสดงถึงความเด็ดขาดในการยุติการอ้างสิทธิ์ในราชบัลลังก์ของฝ่ายตรงข้ามอย่างถาวร การสำเร็จโทษยุวกษัตริย์ทองลันที่วัดโคกพระยา นับเป็นเหตุการณ์ที่สร้างประเพณี หรือแบบแผนในการจัดการกับคู่แข่งทางการเมืองที่เป็นเชื้อพระวงศ์ในสมัยอยุธยา ซึ่งเป็นบรรทัดฐานที่เลวร้ายที่ถูกนำมาใช้ซ้ำแล้วซ้ำเล่าในกาลต่อมา หลังจากการกำจัดคู่แข่งอย่างเด็ดขาดแล้ว สมเด็จพระราเมศวรก็เสด็จขึ้นครองราชสมบัติกรุงศรีอยุธยาเป็นครั้งที่สอง เป็นการกลับมาของราชวงศ์อู่ทองอีกครั้ง และเป็นการปิดฉากชั่วคราวของราชวงศ์สุพรรณภูมิบนบัลลังก์อยุธยา วิเคราะห์ ยุทธศาสตร์ เจ็ด วันและความชอบธรรมที่หายไป การยึดอำนาจครั้งนี้ถือเป็นกรณีศึกษาของการรัฐประหารในยุคศักดินาที่น่าสนใจมากค่ะ สิ่งที่ทำให้พระราเมศวรประสบความสำเร็จคือ จังหวะและเวลาที่สมบูรณ์แบบ ความรวดเร็ว ทันทีที่ขุนหลวงพะงั่วสวรรคต และมีการสถาปนายุวกษัตริย์ที่ไม่มั่นคง พระราเมศวรก็รีบเคลื่อนไหวทันที การโจมตีแบบสายฟ้าแลบทำให้ฝ่ายสุพรรณภูมิไม่มีเวลาพอที่จะระดมพล หรือวางแผนต่อต้าน ความเด็ดขาด การกำจัดคู่แข่งที่เป็นกษัตริย์ที่เพิ่งขึ้นครองราชย์อย่างสิ้นซาก แสดงให้เห็นถึงความจำเป็นในการตัดไฟแต่ต้นลม เพื่อป้องกันการอ้างสิทธิ์ในอนาคต เรื่องราวของพระเจ้าทองลัน สะท้อนให้เห็นว่าหลักการสืบราชสันตติวงศ์จากบิดาสู่บุตรยังไม่มั่นคงพอ ในยุคนี้เมื่อกษัตริย์สวรรคต ผู้ที่เข้มแข็งกว่าหรือมีบารมีทางทหารและขุนนางมากกว่า ก็สามารถเข้ายึดอำนาจได้ทันที โศกนาฏกรรมของพระเจ้าทองลันคือผลผลิตโดยตรงของระบบการเมืองแบบสองราชวงศ์ที่ผลัดกันครองอำนาจ การต่อสู้ครั้งนี้เป็นการใช้ความรุนแรงเพื่อยุติอำนาจของคู่แข่ง และนำอำนาจกลับสู่ตระกูลเดิม และการสำเร็จโทษด้วยพระชนมายุเพียง สิบสี่ พรรษา สะท้อนถึงความโหดร้ายและไร้ความปราณีของการเมืองในยุคนั้นอย่างถึงที่สุด ผลกระทบระยะยาว และบทสรุปแห่งความอาภัพ ผลกระทบทางการเมืองระยะยาว จุดกำเนิดวงจรอำนาจและเลือด โศกนาฏกรรมของสมเด็จพระเจ้าทองลันไม่ใช่เพียงเหตุการณ์เดียวที่เกิดขึ้นแล้วจบไป แต่เป็นรากฐานที่กำหนดรูปแบบความรุนแรงทางการเมือง และปัญหาการสืบราชสันตติวงศ์ในสมัยอยุธยาต่อมาอีกหลายศตวรรษ การสร้างบรรทัดฐานความรุนแรง เหตุการณ์ที่วัดโคกพระยาได้สร้างบรรทัดฐานที่เลวร้ายให้กับการเมืองในอยุธยาคือ การแสดงให้เห็นว่าความรุนแรงทางการเมืองคือเครื่องมือที่ใช้ได้ผล ในการแก้ไขปัญหาการช่วงชิงอำนาจ การกำจัดคู่แข่งอย่างรวดเร็วและเด็ดขาด ถือเป็นยุทธศาสตร์ที่ผู้มีอำนาจต่อมาเลือกใช้ เหยื่อรายต่อไป พระเจ้าทองลันไม่ใช่เหยื่อรายสุดท้ายของประเพณีที่วัดโคกพระยาค่ะ ตัวอย่างที่โด่งดังในเวลาต่อมาก็คือ พระรัศดาธิราช ซึ่งถูกสำเร็จโทษหลังครองราชย์ไม่นานด้วยเหตุผลทางการเมืองเดียวกัน แสดงให้เห็นว่าแบบแผนการกำจัดยุวกษัตริย์ที่เป็นภัยนี้ยังคงถูกนำมาใช้ซ้ำแล้วซ้ำเล่าในสมัยอยุธยา วงจรการผลัดแผ่นดินที่หมุนวน การสิ้นพระชนม์ของพระเจ้าทองลันทำให้ราชวงศ์สุพรรณภูมิสูญเสียอำนาจในทันที แต่มันก็เป็นเพียงการหยุดชะงักชั่วคราวเท่านั้น เพราะในอีกประมาณ ยี่สิบ ปีต่อมา สมเด็จพระอินทราชาธิราชที่หนึ่งหรือเจ้านครอินทร์ซึ่งเป็นพระโอรสอีกพระองค์ของขุนหลวงพะงั่ว ก็จะกลับมาทวงอำนาจคืนจากราชวงศ์อู่ทองอีกครั้ง วงจรการผลัดแผ่นดินระหว่างสองราชวงศ์จึงหมุนวนต่อไปอย่างไม่มีที่สิ้นสุดในช่วงต้นของอาณาจักร
ข้อจำกัดของหลักฐานทางประวัติศาสตร์ เรื่องราวของสมเด็จพระเจ้าทองลันต้องเผชิญกับข้อจำกัดของเอกสารหลักฐาน ซึ่งเป็นปัญหาทั่วไปของการศึกษาประวัติศาสตร์อยุธยาตอนต้น หนึ่ง ความสั้นกระชับของพงศาวดาร พงศาวดารไทยฉบับต่างๆ บันทึกเหตุการณ์นี้ไว้สั้นกระชับ และมุ่งเน้นไปที่การเปลี่ยนแผ่นดิน นักประวัติศาสตร์จึงต้องพึ่งพาการตีความบริบททางการเมืองเป็นหลัก ในการเติมเต็มช่องว่างของข้อมูล สอง การขาดหลักฐานร่วมสมัย เราแทบไม่พบหลักฐานร่วมสมัยในช่วงเวลานั้น ที่กล่าวถึงพระเจ้าทองลันโดยตรงอย่างละเอียด ข้อมูลจึงมาจากการบันทึกที่เกิดขึ้นในภายหลัง ซึ่งอาจมีการปรุงแต่งเพื่อสร้างความชอบธรรมให้แก่ผู้ชนะ คือสมเด็จพระราเมศวร บทสรุปสัญลักษณ์ของความอาภัพและบทเรียนการเมือง ในที่สุดสมเด็จพระเจ้าทองลันก็ไม่ได้ถูกจดจำในฐานะนักรบหรือนักปกครอง แต่ในฐานะสัญลักษณ์ของความผันผวนทางการเมืองในช่วงหัวแล้วต่อหัวของอาณาจักร พระองค์ทรงเป็นยุวกษัตริย์ผู้อาภัพอย่างแท้จริง ทรงเป็นเหยื่อของความขัดแย้งทางการเมืองที่อยู่เหนือพระราชอำนาจและพระชนมายุ การครองราชย์ สิบเจ็ด วันของพระองค์ไม่ได้สร้างพระราชกรณียกิจที่เป็นที่จดจำ แต่ได้สร้างร่องรอยเลือดที่เป็นเสมือนบทเรียนอันโหดร้ายของการชิงชัวอำนาจในยุคก่อตั้งอาณาจักร ชะตากรรมที่จบลงด้วยท่อนจันทน์ที่วัดโคกพระยาได้กำหนดบทเรียนสำคัญสำหรับกษัตริย์อยุธยาในอนาคต ว่าอำนาจทางการเมืองนั้นต้องแลกมาด้วยความเด็ดขาด และความอ่อนแอทางการเมืองใดๆก็ตาม จะถูกใช้เป็นช่องทางในการล้มล้างอำนาจอย่างรุนแรงโดยไม่มีข้อยกเว้น แม้เรื่องราวของพระองค์จะสั้นจนแทบไม่มองเห็น แต่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับสมเด็จพระเจ้าทองลัน ได้ประทับรอยลึกไว้ในประวัติศาสตร์การเมืองของกรุงศรีอยุธยาทำให้พระองค์ทรงเป็นหนึ่งในพระมหากษัตริย์ที่น่าเศร้าที่สุด และเป็นบุคคลสำคัญที่ช่วยให้เราเข้าใจถึงกลไกการชิงชัวอำนาจในยุคก่อตั้งอาณาจักรอย่างชัดเจนที่สุดค่ะ และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดของสมเด็จพระเจ้าทองลัน ยุวกษัตริย์ผู้ครองราชย์เพียง เจ็ด วัน ที่ทำให้เราเห็นถึงภาพความโหดร้ายของการเมืองยุคอยุธยาได้อย่างชัดเจนที่สุด ถ้าคุณชอบเรื่องราวประวัติศาสตร์ที่เข้มข้นแบบนี้ ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ และถ้าคิดว่าเรื่องราวนี้มีประโยชน์หรือน่าสนใจ ฝากกดแชร์ให้เพื่อนๆได้มาฟังเรื่องราวของยุวกษัตริย์ผู้อาภัพพระองค์นี้ด้วยกันค่ะ และแน่นอน อย่าลืมกดติดตามเพื่อที่คุณจะไม่พลาดเรื่องราวที่น่าสนใจ ที่เราจะนำมาเล่าให้ฟังในครั้งต่อไปนะคะ วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ